การที่ตอนนี้แม่ยายยังไม่ได้คืนหรือยังไม่ได้ย้ายไปอ่ะ มันยังไม่ได้สะดวกเพราะว่าหนึ่ง แม่ยายมีเด็กเล็กถึง2 คนในบ้านนะ การที่จะย้ายบ้านปุบปับเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเราพูดวันนี้พรุ่งนี้เราย้ายออกได้เลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรเด็กเล็กถึง2 คนน่ะ มันยุ่งยากมากทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะคะสำหรับเรื่องราวของแม่ยายแล้วก็สาวขนมศศิกานต์นะคะภายหลังจากเกิดกระแสดราม่านะคะก่อนหน้านี้ซึ่งนะคะล่าสุดเนี่ยทางด้านของแม่ยายก็ออกมาไลฟ์สดนี่แหละแต่ก็ไม่วายนะคะยังคงมีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาถามถึงสาเหตุเรื่องของการย้ายบ้านไม่ย้ายบ้านคุณผู้ชมโดยแม่ยายนะคะก็ได้พูดถึงสาเหตุนะคะที่ณตอนนี้ทำไมถึงยังไม่ย้ายบ้านเพราะว่ามันยังไม่สะดวกนะคะแม่ยายบอกแบบนี้เพราะว่ามีเด็กเล็กนะคะถึง2คนในบ้านการที่จะย้ายบ้านปุบปับนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคนไม่ใช่ว่าพูดวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะย้ายออกเลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของแม่ยายเนี่ยออกมาพูดแบบนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของแม่ยายกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ซื้อเพื่ออำนวยความสะดวกให้เจเจได้ใช้ชีวิตในเมืองขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นไปเรียนหนังสือ ไปทำกิจกรรมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในเมืองขอนแก่นหรือจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ได้กลับมาพักพิงที่นี่ เพราะว่าจุดประสงค์หลักคือซื้อให้ลูกให้หลานทุกคนค่ะซื้อให้หลานได้ใช้ชีวิตในเมืองนี้ ฉะนั้นการที่ตอนนี้แม่ยายยังไม่ได้คืนหรือยังไม่ได้ย้ายไปอ่ะ มันยังไม่ได้สะดวกเพราะว่าหนึ่ง แม่ยายมีเด็กเล็กถึง2 คนในบ้านนะ การที่จะย้ายบ้านปุบปับเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเราพูดวันนี้พรุ่งนี้เราย้ายออกได้เลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรเด็กเล็กถึง2 คนน่ะ มันยุ่งยากมากทุกคนค่ะ นะคะ คือแม่ยายพยายามมองผ่านอะไรแบบนี้เข้ามาในหลายๆรอบที่มีคอมเมนต์แบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรในเมื่อถามมาแบบนี้แล้วแม่ยายก็จะอธิบายในมุมของแม่ยายซึ่งเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่า ถามว่ามามีเคยพูดว่าจะย้ายบ้านออกไปไปเช่าบ้านถูกไหมถูก แต่ณตอนนี้บ้านหลังที่ไปดูมามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ที่จะให้เจเจหรือเสียใช้ชีวิตได้ดีเท่ากับบ้านหลังนี้นะปัจจุบันนะขณะที่อยู่นะคะ ฉะนั้นแม่ยายเลยมองว่าบอกลูกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรในเมื่อมันยังไม่ได้ อย่างที่เราอยากได้ ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนคิดว่าไม่ผิดนะกับการที่เด็กๆจะอยู่ตรงนี้ต่อไปโดยที่ไม่ย้ายก็ได้ เพราะบ้านหลังนี้จุดประสงค์หลักคือซื้อให้เด็กๆอยู่ เพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วตัวแม่ยายเอง ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ ขนลกลากตัวเองมาอยู่ที่นี่เพราะว่า เขาตั้งใจว่าให้เด็กๆอยู่ที่นี่ตัวแม่ยายเองเนี่ยก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่เพราะหลานมาอยู่ที่นี่นะคะทุกคน นะคะฉะนั้นแม่ยายมองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดกับการที่เด็กๆจะอยู่ที่นี่ต่อ นะคะทุกคนขาฉะนั้น จะบอกว่ายังไม่ย้ายทำไมถึงยังไม่คืน เราจะคืนต่อเมื่อพื้นที่ที่เราจะไปอาศัยอยู่ใหม่ มันเสร็จสมบูรณ์พร้อมอำนวยความสะดวกสบายให้เด็กๆกินอิ่มนอนหลับ และอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะทุกคน ฉะนั้นแม่ยายค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำนะคะ แม่ยายเชื่อว่าวุฒิภาวะของแม่ยายที่มีกับเด็กๆมันมากพอที่จะไม่เอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ในการตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วมีผลกระทบกับหลาน นะคะฉะนั้นแม่ยายค่อนข้างให้ความสำคัญกับตรงนี้เป็นอันดับต้นๆและอันดับแรก นะคะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะภายหลังจากที่แม่ยายนะคะออกมาไลฟ์สดแบบนี้แล้วทางด้านฝั่งของขนมศศิกานต์นะคะก็ออกมาไลฟ์สดด้วยเหมือนกันซึ่งงานนี้ก็ไม่วายค่ะคุณผู้ชมคะยังคงมีชาวเน็ตนะคะบางส่วนอีกเหมือนกันค่ะพิมพ์เข้าไปในไลฟ์สดของขนมนี่แหละและขนมนะคะก็อ่านคอมเมนต์ค่ะว่ามีเม้นต์นึงที่บอกนะคะว่าทำไมยังไม่ย้ายออกยังไม่คืนรถซึ่งขนมเองนะคะถึงกับโอ๊ยกลางไลฟ์สดกันเลยแหละคุณผู้ชมพร้อมกับพูดด้วยนะคะว่าอยากรู้ทุกเรื่องยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของขนมศศิกานต์กันค่ะ
มีเมนึงบอกว่าทำไมยังไม่ย้ายออกทำไมถึงยังไม่คืนรถโอ้ยอยากรู้ทุกเรื่อง <laughs> ไอ้ นี่จะทำให้หนูแปลงร่างแล้วนะหนูจะโดนว่าเดี๋ยวเมื่อก่อนน้องน่ารักมากเมื่อก่อนน้องพูดจาดีมาก หืม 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 ก็อยากจะเป็นคนน่ารักอยู่ แต่แบบ เจอแต่ละอย่างอะ ไม่ได้น่ารักเลย ก็ไม่รู้จะน่ารักทำไม งงเหมือนกันเหนื่อยมาก งงเหมือนกันเหนื่อยมาก ถ้าอยากอยู่บ้านหลังนั้นน่ะไม่ซื้อบ้านใหม่ตั้งแต่ตอน move on หรอก ใช่ค่ะพี่บุ๊กทำงาน พี่ไม่ไหว พี่โมโห <laughs> ละเล่นนะคะไม่ได้โมโห